สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ อุณหภูมิมันร้อนไป <laughs> เออทำไมนี้ได้ แต่นี้ไม่ได้ ผมงง งงเกิน เดี๋ยววงจรมาใส่ข้างล่างนี้ก็ได้ วงจรเปิดประตูด้านล่างนี้ โอเค อย่างแรกเลยคือเราต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวคอยรับสัญญาณจาก จากตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามันไว้ สีขาว สีขาวเนี่ยจะรับสัญญาณจากเทอร์ไอตัวตัว thermo sensor ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้ใกล้ๆแถวนี้ ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นตัวจ่ายไฟไปที่ประตู ถ้าอย่างนั้น สีขาวรับสัญญาณ สีดำจ่ายไฟ ก็แบบนี้เลยก็ได้มั้ง สีขาวรับสัญญาณ สีดำจ่ายไฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เราจะลอกกันบ้านเลยครับ เออ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะปิดใช่ไหม แปลว่าเราต้องใส่เป็น OR gate เข้าไปเพื่อเปิดไว้ not gate ครับ ก็คือให้มันสลับแดงเป็นเขียวตรงนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ประตูตรงนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราตัดสายไฟตรงนี้ทิ้ง ตัดทิ้งให้หมด ตัวนี้จะถูกจ่ายเข้าสีขาวอ่ะ โอ้โห ส่วนสีดำเนี่ยจะถูกจ่ายเข้าประตูใช่ไหม แล้วก็ตัว buffer gate buffer gate จะเป็นเวลาที่มันปิดประตูแล้วก็ cooldown ระหว่างการปิดแต่ละครั้งครับ cooldown ระหว่างการเปิดแต่ละครั้ง ส่วนอันในตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็น filter gate เนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่ประตูมันเปิดหรือปิด เพราะฉะนั้นอันนี้คือเราจะใส่ cooldown ให้ประตูด้วย อ่า แต่เดี๋ยวนะ เราต้องใส่ not gate ดิ ผมต้องใส่ not gate ด้วยถูกไหม เพราะว่า เรา อันนี้เราต้องการให้ประตูมันปิด แต่ว่าอันนี้เราต้องการให้ประตูมันเปิด เพราะฉะนั้นผมต้องใส่ not gate แปลว่าตัวนี้เราจ่ายเข้าตรงนี้ไม่ได้ เราต้องจ่ายเข้านี่ ตัวนี้มาที่นี่ ตัวนี้จะเข้าเป็น buffer buffer เป็น buffer แล้วก็เป็นฟิลเตอร์ แปะเข้าไปแบบนี้ ใช้ steel ทั้งหมดเลยเพื่อความทนทาน โอเค อันนี้จิ้มเข้านี่ อืม ใช่ไหม ใช่แหละผมว่า ยังไงก็ใช่ ยังไงก็ใช่ ผมลืมเปลี่ยนให้เป็น steel เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เหล็ก เหล็กก็น่าจะทนได้ครับ อืม วิธีนี้ผมว่าอาจจะช่วย อาจจะช่วยได้เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้ประตูมันเริ่มปิดเร็วแล้ว ทีนี้เราก็ ตั้งมันให้มันเป็น below สี่ร้อยสามสิบซะ แล้วก็ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ละ เชือดทิ้งแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้เข้ามาแทน ต้องรอลุ้นให้ตัวนี้ออกออกลูกมาเป็น smooth hatch ถ้าตัวนี้ออกลูกมาเป็น smooth hatch เดี๋ยวเราก็เริ่มงาน ทำ hatch ได้เลยครับ โอเค แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลองดูซิว่าอุณหภูมิเนี่ย คือถ้ามันสูงขนาดเนี้ย มัน มันไม่ไหวครับ มันกลายเป็นไอหมดแน่ โอเค ผมเจอปัญหาละ ปัญหาที่เราเจอก็คือตัวสะพานมันอะ สะพานตัวเนี้ย มัน มันกิน เขาเรียกอะไร อุณหภูมิของสะพานอะมันเข้ามา มาปนกับตรงนี้ครับ ทำให้อุณหภูมิตรงเนี้ย มันไม่ใช่อุณหภูมิจริงๆของมัน งั้นผมก็เลยต้องเจาะขึ้นมาแล้วก็รื้อตัวสะพานออก ไปอ้อมแทน สะพานนั้นเนี้ย มัน มันโดนอุณหภูมิไง เดานะอันนี้ ว่าอุณหภูมิมัน มันวัดอุณหภูมิอะไรก็ไม่รู้อะ หรือเราอาจจะใช้ตัวเนี้ยดูดอุณหภูมิไปเยอะๆไหม ใช้อันนี้ดูดอุณหภูมิไปเยอะ เพราะอันนี้มันต้องใช้ต้มน้ำอยู่แล้ว มันน่าจะใช้อุณหภูมิเยอะ ต้มน้ำอ่ะมันใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้ว เราก็ดูดไปเยอะๆ โอ้ขึ้นไปเจ็ดร้อยกว่า นั่นขนาดวูบเดียววะน่ะ โอ้โห หนึ่งวิ ศูนย์จุดห้าวิอ่ะ โอ้น่ากลัวว่ะ ผมกลัวว่าอุณหภูมิของมันจะใจนี่เกินไปอะดิเนี่ย โอเค เราใส่เซนเซอร์เป็น liquid element sensor ใช่ไหม เพื่อบอกว่า เฮ้ย จ่ายไฟให้หน่อย แค่เลย <laughs> โอเค เราจะจ่ายเข้าตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมว่าเราควรมีฟิลเตอร์อีกไหม อืม ผมว่าเราอาจจะต้องใส่ชุดนี้เข้าไปอีกป่ะเนี่ย ต้องใส่ฟิลเตอร์เข้าไปด้วยผมว่า ก็ลองดูกันไปเลยละกันว่ามันจะพังไหม โอเค ปิโตรเลียม ปิโตรเลียม อยู่ไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมา test กันโดยการใส่น้ำมันเข้าไปในนี้ดูครับ โอเค น้ำมันจะถูกส่งมาแบบนี้ ปึ๊บ แล้วไหลเข้าท่อตรงนี้ ไปที่ตรงนี้ โอ้ งานเข้าละ ผมลืมไปว่าเราต้องเอา เอาน้ำมันเริ่มต้นมาแปะตรงนี้ อ่า เราพังไปซะแล้ว ทีนี้เอาไงดี อืม อืม งานหยาบ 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 ผมลืมว่าเราต้องเอาปิโตรเลียมมาใส่ตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง โห ถ้าจะเข้ามาก็ต้องเจาะยาว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ อาเจาะเข้านี่ เจาะตรงนี้ ขึ้นมานี่ เจาะนี่ ปึ๊บ ขึ้นนี่ เจาะนี่ ขึ้น เจาะตรงนี้ อ่ะ ยาวเลย เราต้องเอาปิโตรเลียมใส่ก่อน เดี๋ยวเราปิโตรเลียมตรงเนี้ย แปะเข้าไปตรงนี้ แปะไว้ก่อน เพราะว่าเราใส่เป็นในนี่ไว้ครับ เป็นเซนเซอร์ เราใช้เป็น liquid sensor ใช่ไหมล่ะ แต่เราไม่มี liquid อยู่ในนี้เลย เซนเซอร์มันก็เลยไม่ทำงานครับ โอเค เราเอาตัวนี้มา จากนั้นก็เปิดปึ๊บ แล้วก็วางแปะ ปั๊บ ฮะ โอ้มันกลายเป็นซอแก๊สจริงด้วย ไม่นะ งานหยาบละทีนี้ โอ้ คือคือไม่งั้นคือแบบ ต้องลดอุณหภูมิตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเกินห้าร้อยสามสิบผมก็ลืมดูเห็นมันห้าร้อยนึกว่าได้ โอเค เฟล <laughs> ลืมเซฟอีกต่างหาก โอ้ย มีอีกทางหนึ่งก็คือ เอาปิโตรเลียมเยอะๆเลยแต่ผมไม่ได้กลั่นไว้เลยอะผมไม่ได้ทำเครื่องไว้ด้วยไง งั้นเราก็ เอาน้ำมันไหมล่ะเอาน้ำมันมาอัด น่าจะเป็นทางเดียวผมว่าเราเราน่าต้องเอาน้ำมันมาอัด เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืมฮึ โอเคไม่ได้ผมนึกว่าผมจะบายพาสไอ้ตัวนี้ได้ โอเคเดี๋ยวเราวางท่อไว้สำหรับบายพาสน้ำมันเข้าระบบครั้งแรก เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน ขอ test หน่อยว่ามันบายพาสได้เปล่า ก่อนที่ผมจะปิด โอเค เราจะบายพาสมันเข้านี่เข้านี่ โอ้โหจึ๊กหนึ่ง จึ๊กหนึ่งก็ยังเกินอีกเหรออ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ บันไลละ แต่ได้อยู่นะผมว่า ซ่อมได้ได้อยู่ได้อยู่ ทำงานได้อยู่อันนี้อันนี้คือทำงานได้เดี๋ยวเราโหลด save กลับไปแล้วก็ปิดระบบก่อน ผมว่าได้ รู้สึกว่าได้แต่ว่าเราอาจจะต้องควบคุมปริมาณของน้ำมันอะให้เหมาะสมกับอุณหภูมิเพราะว่า ดูจากอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิจากภูเขาไฟมันค่อนข้างสูง หนึ่งพันสองร้อย องศาซึ่งหมายความว่าเราจะมี supply อุณหภูมิที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย องศาเนี่ยแทบจะตลอดเวลาดังนั้น ถ้าเราต้องการ จะจัดการตรงนี้เราก็ต้องนั่นแหละค่อยๆเคลียร์ งานยากมากเลยการทำโรงกลั่นในส่วน พื้นที่เราจำกัดด้วย จริงๆมันจะง่ายกว่านี้ถ้า ถ้าเราไม่ต้องอัดทุกอย่างเข้ามาตรงนี้นะ แต่ว่า หน้างานจริงอ่ะมันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะต้องอัดทุกอย่าง เข้ามา โอเค ทีนี้เราเซตเป็นปิโตรเลียมใช่ไหม ปิโตรเลียมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราบายพาสตัวนี้ แล้วตัดตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ แล้วเราก็ ใส่ไปก่อน โอเค พอเราได้ปริมาณที่เราคิดว่าพอแล้วเนี่ย เราก็ใส่เข้าไปในระบบใหม่ จากนั้นเดี๋ยวเราลอง เราลองเริ่มต้นที่หนึ่งวิแล้วกัน อืม ซอแก๊สเรียบร้อย พัง อืม พังครับ เป็นปัญหาใหญ่มากๆ ตัวเนี้ยมันทนอุณหภูมิไม่ไหวด้วย แล้วตัวเนี้ยมันก็ร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตัดทิ้งก็คือใช้เป็นฝาเปิดปิดแทนแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น เซฟไว้ไหมเนี่ย ผมว่าผมอาจจะต้องรื้อตัว shut off ทิ้งไป เพราะว่ามันทนอุณหภูมิไม่ไหว ยกเว้นว่าเราจะยกมันลอยขึ้น แต่ว่ามันน่าจะติดสายไฟด้านบนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด คือยกเว้นว่าเราจะยกมันขึ้นตรงเนี้ย แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ติดสายไง เพราะฉะนั้นผมมองว่า อืม ต้อง น่าจะต้องรื้อออกครับ อืม overheat damage จริงด้วย แต่ถามว่าใช้ไหม ผมว่ามันใช้ได้นะ โอ้โอ โอ้ มัน overheat เพราะว่าวงจรผมปะ แปลว่าเราต้องเอาวงจรออกไปไว้ที่อื่นละ มัน overheat เพราะวงจรเนี่ยดูดิ อุณหภูมิของวงจรมันขึ้นกระฉูดเลยไหม มันขึ้นไปเรื่อยเลยตอนนี้ แต่จริงๆมันก็ทนไหวนะ อุณหภูมิวงจรเราเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้ครับเนี่ย โอ้ถ้ารื้อนี่คือรื้อ รื้อใหม่หมด <laughs> รื้อใหม่หมด ใช้ steel ก็จริงแต่ว่ามันมันก็ยังมีผล ผมไม่อยากรื้อใหม่หมด ผมว่าผมจะช่างมัน ผมจะช่างมัน ผมจะปล่อยให้ตัววงจรเรามันโดนอุณหภูมิไปเลย ไม่น่ามีปัญหาอะไร ปัญหาก็คือผมต้องเอาตัว shut off อะ ไป เอาออก เอาออกไปเลยเพราะมันทนอุณหภูมิไม่ไหวไง อันนี้คือที่เราเจอนะ ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ ตัว automation ไอตัว automation ผมว่า ถ้าเราข้ามโซน automation ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราลองปรับตรงนี้ใหม่ โอ้แต่เราก็จ่ายตรงนี้เข้าไป จ่ายไฟเข้าไปไม่ได้ดีอะ ยกเว้นว่าเราจะขยับ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัว Y ตัวเนี้ยครับ มันสัมผัสกับตัวนี้แล้วเห็นไหมอุณหภูมิมันเท่ากันเลย ห้าเจ็ดสอง กับ ห้าเจ็ดสาม อุณหภูมิมันแทบไม่ต่างกันเลย ดังนั้นหมายความว่าไอ้ Y ตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนออก ผมต้องเอา Y ตัวนี้ออกไปที่อื่นแทน แต่ว่าที่มันแคบอะ ถ้าเอาตัวนี้ออกผมก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนนะเนี่ย มีอีกทางนึงครับ ก็คือ cancel cancel โซนตรงนี้ไปเลย ไม่ให้มันผ่านตรงนี้ ไม่ให้น้ำมันไหลผ่านตรงนี้ อ่ะ ผมต้อง วางเป็นรันเวย์ใหม่ ถ้าอย่างนั้น ก็คืออยากร้อนใช่ไหม ปล่อยมัน ช่างมัน ปล่อยเลย เรา ถ้ามันอยากร้อนก็ ช่างมัน เราใช้พื้นที่ ตรงที่มันไม่มี ไม่มีวงจรแล้วกัน ทีนี้เราก็จะใช้ shut off ได้เหมือนเดิมด้วย เพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นสุญญากาศ shut off ก็จะไม่พัง โอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้พังไม่ถึง ตรงนี้เนี่ยผมมองแล้วว่า ถ้าเราจะทำมันอ่ะ มันยาก มันยากมากเลยที่เราจะควบคุมอุณหภูมิโซนตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดเลย ผมจะตัดให้เหลือแค่ แค่สองชั้นพอ น้ำมันมันอาจจะร้อนหน่อย แต่เราก็ อ่ะ ก็ ก็ย้ายให้หมดเลยละกัน อ่ะ ถ้างั้น หนึ่ง สอง สาม มันควรจะมีสักสี่ชั้น เท่าที่ผมดูตอนเนี้ยผมว่าเราต้องแก้บล็อกนี้เอาบล็อกนี้ออกแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็น เป็นเป็นทายแบบไอ้นี่ไหมแต่ดูก่อนว่ามันผมว่ามันน่าจะใช้งานได้แต่ว่ามัน มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวรอปิโตรเลียมตรงนี้มันดันน้ำมันออกก่อนผมจะดูว่ามันดันน้ำมันได้หรือเปล่า ไม่งั้นเราต้องเคลียร์น้ำมันออกก่อน มันดันน้ำมันออกไม่ได้จริงด้วย คือระบบต้มมันโอเคแล้วครับตอนนี้ ปัญหาคือน้ำมันมันค้างท่อ เห็นไหมระบบต้มมันโอเคละใช้ได้ ปัญหาคือน้ำมันตรงนี้มันค้างท่อครับเดี๋ยวเราเคลียร์น้ำมันออก หรือไม่ก็ปล่อย รอบแรกอะผมน่าจะ ปล่อย น้ำมันเยอะเกินไปมันก็เลยไปค้างในระบบเหมือนมันล้นอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการปล่อยน้ำมันให้น้อยกว่านี้ อาจจะสักสิบหรือยี่สิบกิโลประมาณนี้ เพื่อไม่ให้มันมีผล โอเคเดี๋ยวนะ ทีนี้เราจ่ายไปละ สี่สิบกิโล ศูนย์จุดสาม หนึ่งวิโอเค ทำไมมันก็ยังล้นนะ ลองกิโลเดียวไหมถ้างั้นใส่ไปกิโลเดียวพอ มันไม่น่าจะ ความเสี่ยงมันเยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปกิโลเดียวอะโอกาสที่มันจะกลายเป็นซอแก๊สอะ คือสูงมาก โอกาสที่มันจะกลายเป็นซอแก๊สสูงมาก เพราะว่าผมดูจากตัวเลขแล้วอะมันประมาณห้าร้อยสามสิบ ใช่ไหมกลายเป็นซอแก๊สน้อยไป ยากจัง หรือ หรือไม่งั้นก็คือลงมาอีกช่องนึงเหรอ ไม่งั้นก็คือลงลงมาอีกช่องนึงครับ เอ๊ะผมว่าเป็นไปได้อยู่นะ ผมว่าผมน่าจะต้องขยับไอ้ตัวนี้ลงมาอีกบล็อกหนึ่ง แล้วก็อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวเราแก้ตรงนี้ด้วยเลย ผมว่าเรายังไงเราก็ต้องแก้ก่อน อืมได้สลิกเกอร์มาแล้วแต่ว่าผมจะไม่เอาครับเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมโกงไงเดี๋ยวเราจะนั่งยานไปเอาอย่างเดียว แค่แพ็กเกจนี่จริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าโกงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะง่ายไป ถ้าเราสุ่ม สุ่มเอาจาก care package มันทุกอย่างก็จะง่ายหมดครับ ต้องให้เกียรติความยากระดับ ยากที่สุดของเกมนี้หน่อย เดี๋ยวเรานั่ง นั่งยานไปเอาอย่างเดียวครับเหมือนตัว hat อะ ตัว hat จริงผมก็เอาจาก care package ได้ครับหลังจากที่ผมเจอมันแล้วนึกออกไหมแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าผมต้องการจะ ให้มันไอ้นี่ครับ